แจ้งข่าวด่วนคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ล่าสุดนะคะกำหนดการในการลงทะเบียนมีการเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดค่ะ ซึ่งนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง แจ้งชัดถึงพี่น้องประชาชนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน
จะปิดการลงทะเบียนกลุ่มแรกเนี่ยยืนยันเหมือนเดิมนะครับวันที่ 15 นี้นะครับคือกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน ยอดตอนนี้ผมเข้าใจว่า 32 ล้านเศษละนะครับคนที่มาลงทะเบียนอยู่ในระบบนะครับ หลังจากนั้น เรายังไม่ลงทะเบียนวันที่ 16 ครับต้องเรียนฝากไปทางพี่น้องประชาชนนะครับเพราะอยากจะให้การจ่ายเงินในรอบแรกมันจบก่อนนะครับเราจะมาชี้แจงอีกทีนะครับอาจจะเป็นกลางเดือนนี้อาจจะเป็นปลายเดือนนะครับระบบพร้อมหมดทุกอย่างนะครับในการลงทะเบียนกลุ่ม non smartphone นะครับระบบพร้อมแบงค์พร้อมนะครับ แบงค์ที่เป็นผู้ดำเนินการพร้อมนะครับเพราะเราใช้ธนาคารของรัฐก็คือออมสินธกส ธอสนะครับ แต่ว่าจังหวะเวลาเนี่ยถ้าไปทำพร้อมกับการที่เงินลงเนี่ยมันจะเกิดความสับสนนะครับก็มีข้อเสนอแนะมาบอกว่าจริงๆก็ยังรอได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่เริ่มการลงทะเบียนในกลุ่ม non smartphone ในวันที่ 16 นี้นะครับก็เลื่อนไปสักไม่น่านาน
ซึ่งเดิมนะคะ จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 16 กันยายน 2567 นี้ แต่ล่าสุดค่ะมีการเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนด โดยเหตุผลว่าจะต้องมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบาง ให้เสร็จสิ้นภายในเดือนกันยายนนี้ แล้วสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ จะมีการแถลงรายละเอียดปลายเดือนกันยายนนี้ และมีการชี้แจงรายละเอียดสำหรับวันลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ที่รอคอยการลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยบัตรประจำตัวประชาชน รอคอยก่อนนะคะ รัฐบาลเลื่อนออกไปอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ